สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ ป๊าดอ่อนซ่อน พี่น้องมาเว้ากันมาโสกันมาอ่อนซ่อนพ่อลูกคู่บุญพี่น้องครับ งานแรกอยู่เจแปน ตลาดไทยญี่ปุ่น ได้รับการตอบรับ ก่อนซิเว้าคุยกัน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล JO1 Official พี่น้องครับเลิกงานมากับฟ้าวมานั่งเว้ากับพี่กับน้องเลย อดใจบ่ได้ครับ ที่สิมาทักทายพี่ทักทายน้อง ภาพบรรยากาศป๊าดพี่น้องเห็นบ่ครับ หน้าฮ้านหน้าเวทีช่วงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทุกช่วงนั่นแหละครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นโชว์ครับ เต็มหน้าฮ้านครับ แต่ว่าพิเศษของอีหลาน้อยในจักหน้อยหนึ่งครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันพรึบ ที่สำคัญก็คือมาไล่ตามมาพี่น้องครับ มาลองวิเคราะห์เบิ่งครับพี่น้องว่าเป็นหยังนะครับFC แฟนคลับคือให้การตอบรับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ บ่าวอดุลคิดว่าสิ่งแรกก็คือเพิ่นติดตามนะครับบอสโจทางโซเชียลพี่น้อง บอสโจเพิ่นเก่งโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยที่ไปเฮ็ดงานต่างแดนนะครับ สิ่งที่เฮ็ดให้คลายเหงาหรือว่าให้อยู่ได้ก็คือ คลิปทาง ช่อง YouTube แม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็มักหมอลำซะแล้ว ผู้ลางคนก็มักเบิ่งหนังไปซะแล้วครับ นี่แหละครับโลกโซเชียลเนาะเฮ็ดให้คนรู้จักกันครับพี่น้อง บรรยากาศของ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปออนทัวร์กับพ่อโจในภาคกลางวันมื้อนี้ครับอยู่ตลาดไทยญี่ปุ่นบ่แตกต่างกันเลยครับกับบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ คือว่าจังซั่นละบ่าวอดุลว่าซั่น พี่น้องก็เบิ่งเอาติครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นเวทีพู้นไปขอถ่ายรูปอยู่หม่องนั่งพักอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง จนได้บอกเขาคิวเรียงแถวครับพี่น้องครับ ตาอ่อนซ้อนตาสะอ่อนเนาะความฮักความแพงของพ่อแม่ทางญี่ปุ่นเนาะถ้ามีผู้ใดอยู่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปอยู่หน้างานนี่ครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปบ่าวอดุลเด้อ ลองรีวิวความม่วนให้ไหมครับ แต่บ่าวอดุลนั่งอยู่ข้างนอกเบิ่งทางโซเชียลก็นั่งยิ้มครับ ต้องขอบคุณนะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องหลักช่องใหญ่แอดมินนิกกี้ครับเพิ่นลงรัวๆเลย นั่งถ่ายอยู่เบิดมือแล้วพี่น้อง สุดท้ายก็ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็ได้เบิ่งต้องขอบคุณครับย้อนว่าเน็ตบ่มีพี่น้อง เน็ตบ่มีเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เฮาเบิ่งครับ แต่ว่าก็ไปจอบเบิ่งในคลิปเรียวคลิปสั้นของ แม่นุชครับแม่นุชเพิ่นก็ลงให้เฮาเบิ่งอยู่ พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจ ไปงานมื้อนี้2งานพุ่นเด้ครับพี่น้อง สู้คักครับพ่อลูกเอา นะครับเพิ่นม่วนเฮาก็ม่วนนำล่ะครับ สนับสนุนกัน ลงคลิปได้มากก็เบิ่งผู้ลางคนบอกว่าตอนนี้เมื่อยเมื่อยหยังละบ่าวอดุลว่าซั่น ตาล้าแล้วว่าซั่น นำเบิ่งลูกสาว เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้อง เคลียร์แล้วเคลียร์อีก อันบางช่วงบ่ายๆเนาะ คือบ่มีคลิปขึ้นมาว่าซั่นเด้นะครับ ผู้ลางคนก็นั่งเฝ้าจอบอยู่ครับ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ แต่พอคลิปลงมาบาดเนี่ย มารัวๆมาพร้อมกันบาดเนี่ยพี่น้อง ปาด ข่อยสิเบิ่งคลิปใดก่อน ข่อยสิเบิ่งอันใดก่อน เอ้า เบิ่งของเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งของบ่าวอดุลนำเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆดอกครับ เป็นจั่งใดพี่น้องครับ เห็นบรรยากาศแล้ว ปลื้มใจบ่ ดีใจเนาะ กับลูกสาวครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละครับ เพิ่นว่าคนมันสิปัง คนมันสิดังก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเด้ บ่แม่นอยู่ซื่อๆสิมาดังมาปังได้เด้พี่น้อง แม่นบ่ครับ น้อยนักน้อยหนา คนสิฮักสิแพงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินพร้อมพี่น้องครับ ความตาฮักตาแพงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ เบิ่งแล้วมีความสุข เวลาลูกสาวขึ้นร้องเพลง มีความรู้สึกคือกันบ่พี่น้องครับว่า มันคือฟังแล้วม่วนหู ฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วมีเสน่ห์แม่นบ่พี่น้อง ฟังแล้วอยากฟังอีกนะ ถึงแม้จะร้องเพลงเก่าก็ตามเนาะ เฮาก็จำจนได้พุ้นละว่าอีหล่าน้อยสิมาสคริปต์ใดครับ จำจนได้ แต่สุดท้ายแล้วเฮาก็ฟังคือเก่า เป็นหยังว่าติ ย้อนความฮักความแพงพี่น้อง นี่ล่ะครับ ประเด็นที่สองครับ มื้อนี้น่าสิเป็นวันหยุดบาดเนี่ย ทางญี่ปุ่นน่ะ เป็นวันหยุดเพิ่นก็มาร่วมตัวกัน น่าสิทุกวันหยุดครับ คือจั่งสมาคมหยังนี่ล่ะเนาะ แม่นบ่ ไปพ้อกันอยู่เด้อ เพิ่นก็สิมีตารางนัดกันตั๊วแม่นบ่ มื้อนี้ไปพ้อกันอยู่ตลาดไทยญี่ปุ่น ไปคุยกัน เพิ่นก็สินัดกันมา มาพ้อกัน พี่น้องทางในจนว่าบ่มีหม่องอยู่ คนได้ออกมาอยู่ทางนอกครับ เต็มคัก ตลาดไทยญี่ปุ่น ก็คือตลาดอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ป๊าด คนเต็มอาญะเลยพี่น้องครับ ยามกลางเว็นเด้นี่นะครับ ยามกลางเว็นครับ แม่ฮักนะครับ แม่ฮักที่เพิ่นเคยโอนมาลัยมาให้ลูกสาว เพิ่นก็ไปถ่าอีหล่าน้อยอยู่หั่นครับ เอาของไปให้กล่องบักใหญ่เลย ความฮักความแพงทางในมีหยังแหน่บุนี่ อีหล่าน้อยมีกระเป๋าใส่กลับมาบ่น้อบัดนี้น้อ เขาเจ้าอันหยังเกาะ จำกัดน้ำหนักบ่น้อ แม่ฮักเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ เพราะเพิ่นเดินทางดุนะครับ อีหล่าก็แชร์กระเป๋าไปกับพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ที่เดินทางไปนำกันเอาเด้อ ลูกสาวครับ อ่อนซ้อน พ่อโจนะครับ น้องลำเพลินก็บ่ธรรมดาพี่น้อง น้องสาวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เห็นภาพอยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องครับ ต้องบอกว่าครอบครัวหมอลำพี่น้อง น้องลำเพลินก็บ่ธรรมดาครับ สเต็ปเอวนี่ โอ้ย อยากเจาะ อยากเจาะ อยากเจาะนี่ป๊าดนะครับ ได้รับการตอบรับ ได้รับทิปหน้าเวทีคือกันกับเอื้อยเลยนะครับ ความตาฮักตาแพงของครอบครัวหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้เฮาเบิ่งให้เฮาเห็นล่ะพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกร้านหนึ่งพี่น้อง บ่ผิดหวัง ถือว่าอุ๋งอิ๋งไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องครับได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีตอนนี้น่าจะไปที่ร้านที่2ครับร้านยิ่งลักษณ์ครับ ซื้อเมืองมันซื้ออย่างบุนี่เว้ายากๆดอกบ่เว้าก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแต่ว่าอยู่ร้านยิ่งลักษณ์แต่งตัวมาแล้วตาฮักตัวพี่น้องตาฮักตาฮักสุดที่เพิ่นสิไปร้านที่2นี่เฮาค่อยไปจอบอยู่ในคลิปเนาะพี่น้องเนาะแล้วสิขึ้นมาเว้าในคลิปต่อไปดอกคลิปนี้เฮาเว้านัวหัวม่วนกันในภาคกลางวันก่อน สมกับเฮานั่งถ่านั่งถ่าอยู่เบิดมื้อ ตอนได้สิลงตอนได้สิลงนะครับจนสุดท้ายก็แอดมินเพิ่นก็ลงให้รัวๆ9คลิป ช่องอื่นอีกลำเพิ่น Official อีกนะครับ ลงมารัวๆเลยพี่น้องเฮาก็ติดตามเบิ่งคือเก่าเนาะด้วยความฮักความแพงลูกสาวครับก็สนับสนุนไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้เห็นว่าลูกสาวอยู่จังใดไปไสมาไสเนาะพ่อแม่ก็สำบายใจ จริงๆแล้วมันก็เพิ่นก็ว่าเป็นเรื่องของศิลปินเพิ่นสิไปไสก็ตามเอาเฮาก็ฮักกับแพงเนาะแม่นบ่เฮาก็อยากรู้ว่าลูกสาวไปไสแม่นบ่ครับได้เห็นแล้วก็สำบายใจดอกบ่ถามดอกบ่ถามข่าวดอกได้เห็นแล้ว นะครับคลิปลงมานะครับหลังจากที่เพิ่นมาฮอดโรงแรมครับอินเทอร์เน็ตมาแล้วตัวเพิ่นก็ลงรัวๆเลยนะครับ บางคลิปฮอดก็บ่ได้ตัดต่อเนอะบางคลิปแอดมินนิกกี้นำก้นฮอดบอสโจไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง <laughs> เอาทิชชู่ไปเข้าห้องน้ำอันไปส่งบอสโจครับอันนั้นก็ มีคนไปดราม่าดิเดี๋ยวไปดราม่าเพิ่นครับเพิ่นเอาลงให้เฮาเบิ่งเฮาก็ดีแล้วพี่น้องพอได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่น้องเนาะเป็นความสุขของ FC แฟนคลับครับเป็นความสุขของพ่อแม่ที่ได้เบิ่งลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นความสุขสำหรับคนไทยในญี่ปุ่นครับถือว่าได้เติมเต็มความสุขกันยาวๆนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจบุกตลาดไทยญี่ปุ่นอะยะพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นละ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยลำเพลินโชว์กลุ่มปิด มือละ88บาทหรือว่าอยากได้โปรเมาก็ทักไปในเพจเพิ่นก็ได้ครับบ่าวอดุลย์คนอุดร บ่าวอดุล JO1 Official กะล่าไว้สมีก็เนาะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล JO1 Official สวัสดีครับ